เปิดข้อความเพื่อนดาราหลังนายโพสต์ชี้แจงข่าวลือเลิกใบเฟิร์น พระเอกนาย ณภัทรได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังถูกจับตาความสัมพันธ์รักกับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์จนเกิดประเด็นข่าวเล่าลือมากมาย ก่อนจะดราม่าไปมากกว่านี้ หนุ่มนายนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงเบื้องต้น เพราะประเด็นดังกล่าวสร้างผลกระทบให้กับใบเฟิร์นครอบครัวใบเฟิร์นรวมทั้งคุณแม่หมูและตัวนายเอง ขอเวลาได้จัดการรอสักหน่อย แล้วจะออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้ง แน่นอนค่ะว่าหลังจากโพสต์นี้ได้ถูกแชร์ออกไป นอกจากบรรดาแฟนๆ ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้แล้วเหล่าคนบันเทิงนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ อาทิเช่น แต้วณฐพร ดีเจต้นหอม ต่ายชุติมา โอ๊ตปราโมทย์ บอยพิษณุ ดีเจพุทธ ดีเจเป้ จ๊ะนงผณี เป็นต้น ร่วมส่งเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ